โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมลองสตาร์ทดูแล้วนะครับ ขับเข้าไปนะครับแล้วก็ขับออกมาจอดที่เดิมนะครับ มันติดได้นะครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือนะครับ มันจะ ติดเป็นบางช่วงอ่ะคือว่า เฟืองไฟวินมันหมิ่นมันล้มเป็นบางช่วงนะครับในวงกลมนะครับจังหวะไหนที่เฟืองไฟวินมันหมุนมาโดนตัวเฟืองที่มันยังดีอยู่มันรถมันก็จะสตาร์ทติดนะครับแต่ถ้าจังหวะไหนที่เราดับเครื่องแล้ว เผอิญมันหมุนไปเจอช่องว่างอีกที่เฟืองมันเสียนะครับ มันก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้พี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวลองเลยนะครับลองดูพร้อมกันนะครับ ติดได้นะครับ แต่เครื่องเดินไม่เรียบนะครับเสียงเครื่อง แต่ก็พอขับได้นะครับ จากที่มันไม่ติดเลยนะครับ จากที่มาตอนแรกนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ผมก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเขาลากมาหาเรา เราก็พยายาม ทำให้สุดฝีมือนะครับอย่างน้อยๆได้ขับกลับถึงจะไม่ซ่อมต่อหรือไปไหนก็ได้ คือไม่ได้ลากกลับ ก็ยังดีนะครับผมก็ถือว่า หมดหน้าที่ผมนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเพราะผมเองก็ไม่ใช่ช่างเครื่องนะครับ ผมเป็นช่างไดช่างไฟช่างแอร์นะครับเพราะมันไม่ใช่งาน main ผมนะครับเรื่องเครื่องนี่ผมงูปลานะครับไม่ได้เก่งถึงขั้นประกอบเครื่องได้นะครับ ก็พอทำให้ได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ รถคันนี้ถ้าจะให้สมบูรณ์คือต้องไปยกเกียร์ลงนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเฟืองไฟวินใหม่หรือกลับทางผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้องปรึกษาช่างเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคุณยายนะครับว่า จะเอายังไงต่อนะครับ ก็จากที่มาตอนแรกนะครับ ไฟไม่ออกนะครับไล่ไฟใหม่ออกแล้วนะครับ ตั้ง mark ใหม่น้ำมัน power เติมแล้วนะครับน้ำมันเครื่องเติมแล้วนะครับ พัดลมนี่ทำงานอยู่นะครับแต่ว่ามันจะต่อตรงกับไฟสวิตช์มานะครับ ส่วนด้านในก็ ไอ้นี่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับไอ้ที่เขาผ่าเนี่ยนี่เขาผ่ามานะครับ ผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะครับเพราะว่า ของเก่าใช้ไม่ได้นะครับ เขาน่าจะขี้เกียจถอดถังอ่ะเขาก็เลยผ่ามาแบบนี้ผมเปิดเบาะออกแล้วก็เจอเขาผ่ามานะครับก็ไล่สายไล่อะไรใหม่นะครับ ไอ้ด้านในนี่ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ แล้วก็นี่นะครับหลักๆก็คือนี่ประตูนี่กรนี่มันเสียนะครับมันพับน่าจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ อย่างน้อยๆก็ รอคุณยายมานะครับลากมาแต่ได้ขับกลับก็ยังดีนะครับ ที่สำคัญคือค่าแรงนะครับผมไม่ได้คิดค่าแรงนะครับกับคุณยายนะครับ ผมไม่ได้คิดค่าแรงกับคุณยายสักบาทนะครับในส่วนที่เป็นค่าแรงนะครับ นอกจากค่าอะไหล่นะครับ ค่าอะไหล่สิ่งที่ผมจะต้องคิดนะครับก็คือไดสตาร์ทนะครับ1ลูกนะครับแล้วก็ปั๊มติ๊ก1ตัวนะครับแค่นั้นนะครับนอกนั้นผมคง ไม่กล้าคิดอะไรกับแกนะครับเพราะเห็นแล้วก็สงสารนะครับ